สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายล่อฟ้าวันอังคารที่ 14 สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่า
ครับผมรู้ว่าคุณจะพูดอะไร
ยังไงหนี หนีงานมาหลายวันแล้ว
<laughs> ผมไม่สบายก็ในข้อที่หนึ่งนะครับ วันศุกร์เนี่ย เนื่องจากผมติดภารกิจอีกอันหนึ่งแล้วเมื่อวานก็
ภารกิจอะไร
ผมจะดีมีนัดออกรายการของรัฐสภาก็เลยต้องไป
เราเห็นรายการรัฐสภามีคุณค่าและสำคัญกว่าสายล่อฟ้าเหรอ
ทำภารกิจ ผมไม่อยากพูดเรื่องจริงนะ เพราะคุณคุณเวลาคุณมาเบียดผมที่หลังผมไปนัดเขาก่อน ผมก็จำเป็นต้องไป
คนถามหาคุณเยอะเลย
อืม
ครับ
ศาสตราจารย์ดรอรุณรักธรรม
ฮะ
อาจารย์นิด้านะโทรมาหาผมสดๆนะ
ครับ
แต่ว่าก็มาชมก็ชมคุณศรีโชคด้วยเขาบอกว่าเก่งขึ้นเยอะตอนนี้คุณศรีโชค
ก็ผมเห็นเวลาผมเวลาผมอยู่แล้วคุณไม่คุยกันไม่พอผมก็เลยให้ลองคุณคุยกันสองคนดูจะได้นานๆ
นึกว่าพูดไม่เป็น คุยกันอยู่แล้วแล้วก็คุยกับกับคุณชวนนท์ก็ฝากชมคุณว่าแต่ว่าขาดบ่อยไปนิดหนึ่งแต่ว่าอาจจะไปชาร์จ
โอ้โหคุณคุณบอกผมขาดบ่อยเนี่ยนะคุณเอาเวลาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นไหมว่าใครขาดงานมากที่สุดโอ้โห
ไปชาร์จแบต ก็บอกก็บอก ชาร์จแบตหน่อยแล้วก็ชมแต่ว่าส่วนใหญ่จะชมผมเยอะมากแต่ว่าผมไม่กล้าพูดผมไม่กล้าบอกเขาชมเป็นการส่วนตัว
ฮะ ครับ ฮะคราวคุณยาวสวยนะเดี๋ยวนี้
ก็กลับมาที่สิบเก้าหมดออกบวชแล้วรอมฎอนหมดแล้วผมก็จะโกนแล้ว แต่ว่าดูเข้มนะเพราะว่าเหมือนผมเหมือนอันวาซาและเหมือนน้องชายอันวาซาและสสปัตตานี
ฮะ
อันวาก็มีด้วยฮะ
รอฮะรออย่างนี้รอ
รอรอเข้มนะดูไหมเห็นไหม นี่ เห็นไหมเข้ม
ฮะผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ตอน
คือ คือ
ผมไม่อยู่สองสามวันที่คุณไล่สาระกันเยอะได้นี่
คือคือคนเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเพื่อทีวีเนี่ยทำอะไรก็ได้
ทำอะไรนะโอ้เดี๋ยวนี้คนดูเราคนดูเรานี่สุดสุดยอดเหนือสุดกับใต้สุดนะ
มันไม่ใช่ ครับ
อืม
เบตงดูทุกที่เลยผมไปดูมา
มาเลก็ดูมาเล
มาเลยก็ดูไหม
มาเลเพราะว่ารับสัญญาณได้พอดี
อ่ะคุณพูดภาษามาเลยได้ไหม
พูดไม่ได้ครับ
มากานาซี
ฮะ
มากานาซี
อ่ะคุณสวัสดี
นั่นภาษายาวี
เอามาเลเซียไม่ใช่มาเลเอาก็มาก็พูดกันรู้เรื่องแหละ
อืมไม่ใช่ ยาวีมาเลมันมีภาษากลางของมัน
อ๋อภาษากลางของมาเลอ๋อโอเค
ครับแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็วันแม่ด้วยนิดนึงสิ
เรามาดู เขาพูดกันหมดแล้วคุณมาพูดกันหมด
คุณคุณคุณ คุณพูดแล้วเหรอ
แม่แล้วพูดถึงนักมวยด้วยพูดถึงแก้วอะไร
แล้ว
เอาวันนี้แก้วกลับมา
แก้วกลับมา
คุณได้ดูไหม ดูแก้วไหมผมขอย้อนหน่อย
ไม่ดูไม่ได้ดูแล้วชีวิตเขาเนี่ย
ไม่ดู
<laughs> รู้ไหมว่าเขาต่อย
ไม่
เขาพูดกันหมดแล้วเขาวิเคราะห์กันหมดแล้ว
รู้ ผมถามเขาว่าเขาไปตอนเรียนพละศึกษาเนี่ยเขาเรียนวิชาอะไร วิชานักมวยหรือกระบี่กระบองคุณเนี่ย
นี่ผมจะบอกคุณเลยนะยิมนาสติกเนี่ย
คุณเอาเล่นยิมเหรอ
ผมเนี่ยได้
ได้เอเลย
ที่เมืองนอกเขาเรียกบาก้าสี่เนี่ย
เหรอ
นะครับแปลว่าสูงสุดแล้ว
ไอ้เวลากระโดดแล้ว
ใช่ใช่
ดิ้นเลย
โบโบปริ้วปริ้วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่า
มันกระโดดแล้วแหกขาสองข้าง
ได้
ใช่ใช่
ไม่ไม่ผม
กลางกลางฟลอร์อย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละ
ตีลังกาได้
ผมผมในพละศึกษาเนี่ย
เฮ้ยผมนึกภาพออกเลยนะ
พละศึกษามวยนะผมนี่เป็นนักมวยเก่านะคุณรู้ไหม
ว่า
ใช้ชื่อดังมากตอนนั้น
เรื่องอะไร
หลับสนิทสิทธิ์บรรทม
<laughs> เอา
คือดังมากอ่ะไม่มีใครกล้าชกกับผมเลยอ่ะ
คือวันวันนี้ไปทำอะไรคือเปิดตะเปิดหนังสือหามุกไง
เฮ้ยมันจริงๆคุณโอเคอ่ะเอาฟัง
เอาเข้าเอ็มวีก่อนนะครับ
เอ็มเอ็มวีดีกว่า
เอ็ม นี้เอ็มวี
เอา เอ็มวี เอ็ม วี
นักร้องชื่อดังพอสมควรนะครับ
อ่าดังแล้วดังแล้วอ่ะ
นะครับ
เอาเชิญครับ
ก็เชิญเชิญครับ
ครับ
แม่ปูจ๋าอย่าโยนหน้าเยลัง ลูกปูเดินตามสิบห้าล้านตัวนะแม่ รับปากเอาไว้ ทำให้ได้ให้แน่ปูแดงพันแท้ตัวแม่ต้องจริงใจ สัญญาหาเสียงอย่าเป็นเพียงลมพา
สิ่งแรกที่ที่เราจะทำ คือการกระชากค่าครองชีพลงมาค่ะ จะให้พี่น้องประชาชนมาแบกภาระได้อย่างไรใช่ไหมคะ ถูกใจไหมคะ
สามร้อยหมื่นห้าจำนำข้าวเห็ดให้ได้ แจกฟรีแท็บเล็ต เด็กปหนึ่งทั่วไทย รถไฟฟ้าสิบสายสาวบาทมันโดนโดนสิบอกให้ ไผว่าแก่บนแก่เคล็ดมันก็ต้องเฮ็ดต้องให้ละเด้อแม่ปูเอ้ย คำสัญญาคือที่มาของนโยบาย ฝันที่ขายอาจจะกลายเป็นตำนานว่าปูตัวจริงหรือปูโคลนนิ่งแค่นั้น อีกไม่นานชาวเมืองชาวบ้านจะได้เห็น คิดเองทำเอง หรือโนมินี เดียวก็รู้ ห้าร้อยหนึ่งพันเบี้ยยังชีพคนแก่ หนึ่งแสนให้แน่รถคันแรกภาษีคืนไป ฟรีดอกเบี้ยบ้านหลังที่หนึ่งเป็นไง ประชาธิปไตยประชานิยมแบบดูไบ ประชาธิปไตยแบบคุณชายมอนเตนิโก โอ้โหเฮ ถูกใจแฮะ
เป็นไง
หืม
เคยได้ยินไหมเป็น
อึ้งเลยเนี่ยเพราะว่า
อึ้งเลย
เพลงนี้เนี่ยร้อง ตอนที่ชนะเลือกตั้งใหม่ๆครับแล้วมาถึงวันนี้เนี่ยมันพิสูจน์ชัดว่าสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ได้พูดเนี่ยก็
อันนี้ใหม่ๆเหรอ
ได้ทำป่ะ
คือการโกหกประชาชน
ทำบ้างหรือเปล่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของน้ำมัน
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยพูดกลางสายฝนเลย บอกว่าจะยกเลิกกองทุนน้ำมัน
แล้วก็
แล้วก็จะ กระชากค่าครองชีพเนี่ย ให้มันลดลง โดยการลดราคาน้ำมัน
ฮะ
หกถึงเจ็ด บาทต่อลิตร นะครับซึ่ง ใน สามสี่ เดือนแรกนี้ก็ทำจริงนะครับให้ผมเอาให้ดูนิดหนึ่ง นี่คือกองทุนน้ำมันนะครับ
ฮะ ครับ
คือช่วงช่วงแรกๆเนี่ยก็จะอยู่ที่สองบาทแปดสิบ
ครับ
ทีนี้พอช่วงหลังเนี่ยลดลงมาหมดเลยนะครับ
ฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยพอกองทุนน้ำมันเป็นหนี้ปั๊บเนี่ยก็ต้องขึ้นกลับมาใหม่
เก็บเพิ่ม
ครับตอนนี้ก็เก็บเพิ่มมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆคือตอนนั้นพูดตามสายฝนแกอาจจะเป็นหวัดเลยความจำไม่ค่อยดี
นะครับ อืม
พูดโดยความไม่ได้ตั้งใจอะไรมากก็เลยลืมเลือนไปบ้าง
ทีนี้เราจะทายอะไรดีครับ
ใครว่าเพลงชื่ออะไรใครร้อง
อะไรก็ได้
อืม
ก็ผมว่าทายผิดกันเยอะคอยดูแล้วกันนะคุณอย่าใบ้นะไม่ต้องใบ้เลยผมอยากจะวัดภูมิว่าตั้งแต่ดูรายการสายล่อฟ้ามาเกือบปีแล้วฉลาด มากกว่าดูเอเชียอัปเดตขนาดไหน
อืม
ถ้าว่า ทายถูกเลยผมนับถือว่าฉลาดแต่ผมยอมรับว่ารายการนี้ที่ดูแล้วฉลาดทุกคน ยอมรับเพราะว่าพิธีกรฉลาดทำให้คนดูเนี่ยพลอยฉลาดไปด้วย
หล่อด้วย
รอเนี่ยโอ้นี้เมียสสสงกรานต์จิตสุทธิภากรชมกับสงกรานต์สงกรานต์เฮิร์ตมากสสเทพไทยโอ้โหตัวจริง ไหนอย่างนั้นสงกรานต์แก๊กซิมเลยผมบอกให้คุณสสสงกรานต์บอกผมสารภาพผมมาเย็นมา
ผม
มาเย็นเนี่ย
ผมนี่รู้แล้วทำไมในจวนหนึ่งปวดหัวกับเทพไทยจริง
เอ้า มันคนละแนวใช่ไหม อ่ะ
เอาว่าไป
ถ่ายมาครับแจกเสื้อเนี่ยแจกเสื้อดีกว่ากัน แจกเสื้อครับ หนึ่งตัวเลย ตัวนี้สีฟ้าไม่ใช่หนึ่งตัวก็ตามกติกาพันก็สิบเหมือนเดิมครับ
ตามกติกาเหมือนเดิมฮะ ครับ
แล้วก็แถมอีกสิบตัว วันละสิบ รู้เมื่อไหร่จะหมดทีแสดงเนี่ย หมดจากประเทศนะ <laughs> คือแสดงหมดจากประเทศนี้ทันทีอ่ะ ลามไปถึงอเมริกาแล้ว
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับรายการปกติเนี่ยก็มีธรรมะมานิดหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่ารายการนี้ต้องมีธรรมะบ้างผมก็เลยมีคำธรรมะมานะครับจากเดิมที่เคยมีมาก่อนแล้ววันนี้ก็เอาคำธรรมะมา
ครับ
ซึ่งมีคนฝากคำธรรมะนี้ให้กับ คุณเฉลิมอยู่บำรุง
อะไรคุณเล่นทุนเฉลิมเลยวันนี้
นี่ดูคำธรรมะนิดหนึ่งครับ
อ่ะอ่ะ
แล้วคุณเทพไทยดูว่าเป็นยังไง
อ่ะ
นะครับอย่า
อ๋อ
ดูถูกใคร ด้วยการศึกษา เพราะใบปริญญาไม่ได้การันตีสันดานคน โดยพระอะไรครับดูสิครับ
พระมหาวุฒิชัย
โอ้รู้จักเลย
ววชิระเมธีผมรู้จักได้ไงอาจารย์ผมอาจารย์ว
อ๋อ อันนี้คือด่าดรเฉลิมไหม
ทำไมว่า ปริญญาไม่ได้ เกี่ยวกับสันดานอ่ะ
อืม
สันดอนมากกว่า สันดอนพอขุดได้แต่ว่าสันดานเนี่ยขุดไม่ได้ผมบอกให้คุณก่อนขุดยากไม่มีจอบจะขุด แต่ว่าสันดอนใช้เสียมใช้แมคโครอะไรขุดได้อยู่สันดานต่อให้สิบแมคโครขุดไม่ได้
ทีนี้เมื่อกี้ เอ็ม วี เราเนี่ยพูดถึงคุณทักษิณที่ดูไบนะครับแล้วคุณทักษิณเนี่ยก็ไปโผล่ที่สหรัฐ
ครับ ฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
ครับ
คุณนพดลปัทมะ
ว่าไง
แล้วก็น้องอกอาร์คเนี่ย
เดี๋ยวคุณพูดนพดลผมบอกคุณก่อนคือนพดลหน้าแตกไปแล้วหมอไม่รับเย็บ
อ่า
คือก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมนพดลออกมาแถลงข่าวนะทักษิณเยือนสหรัฐด้วยความราบรื่น <laughs> ราบรื่นผมจำได้เลยทุกอย่าง smooth มากเรียบร้อย
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
สุดท้ายหน้าแตกอย่างดีอย่างดีเจอกับกลุ่มพันธมิตรมั่งคนไทยใน แอล เอ บ้างเรียบร้อย
ทีนี้
จอดไม่ต้องแจว
คราวนี้เนี่ยก็คุณนพดลกับน้องโอ๊คอาร์คเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ว่า
ที่ แอล เอ เนี่ย สาเหตุก็มาจากว่าเขาเนี่ยกำลังจะเข้าไปทำพิธีอะไรครับคุณเทพไทย
เฉลิมฉลอง
เฉลิมฉลอง
วันแม่
อืมแล้วกลุ่มพันธมิตรกลุ่มคนที่ไม่เอาด้วยคุณทักษิณนี่ไปขัดขวางไม่ให้คุณทักษิณเนี่ยเข้าไป
ไปขัดขวาง แสดงความจงรักภักดีเหรอ
ทำพิธีจงรักภักดีต่อพระบรมราชินี
โอ้โห มันบิดเบือนขนาดนั้นเหรอ
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นข้อหาที่รุนแรงมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะนำคลิปวิดีโอ เพื่อที่จะมาแสดงให้เห็นว่างานที่พูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานฉลองเฉลิมอะไรเลย
ไม่ใช่เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติอะไรเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับวันแม่เลยนะครับแล้วก็ไปจัดงานเนี่ยไม่มีการพูดถึง
ฮะ
วันแม่และก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับวันแม่เลย
ตรา ไม่มีตราสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเอาเรารูปขึ้นมาเลยจะได้อธิบายไปเลย
ดูวิดีโอเลยครับ
อาวีครับอ่ะ เนี่ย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 คุณดูดิ
อันนี้ก็เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ
แล้วทำไมนี่มิ่งขวัญไปด้วยพี่มิ่งขวัญผมไปอยู่นั่นด้วยเหรอ
ซึ่งก็จะมีการออกบูธ
คือเป็นสปอนเซอร์
ให้กินข้าวฟรีและจะเห็น
เนี่ยคุณดูเนี่ยในป้ายเนี่ยคุยสบายสบายกับทักษิณอันไหนคุณดูที่ตราตรงไหนในตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติไม่มี
อืม
ไม่มีสักตราหนึ่ง ทั้งคนมันโรงเรียนขนาดนี้เนี่ย กัดปลาบ้านผมคนยังเยอะกว่านี้นะผมบอกให้
เพราะฉะนั้นที่
โอ้ ฮะ
โอ้แล้วผมไปผมไปเอาเขาแล้วผมพบคนไทยผมก็ร้านอาหารเดียวกันนี่
ร้านนี้อ่ะ
ร้านนี้แหละ
ผมก็ไปอยู่แถวเนี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เขามาขอลายเซ็นผม
เพราะว่าเป็นร้านที่ไทยแลนด์พลาซ่าเป็นร้านใหญ่ฮะแล้วก็ไปพบกับผมเคยพบคนไทยที่นี่ครั้งหนึ่ง
เออ ครับ ผมลืมสั่งไปวันที่ผมไปผมบอกว่าระวังดีทักษิณจะมา ลืมสั่งถ้าลืมสั่งคนจะเยอะมาต่อต้านเยอะกว่านี้อีกเพราะก็ทำตามคำสั่งผม
คือเพราะฉะนั้นในรายการนี้ก็คือคุยสบายๆกับทักษิณ
ใช่
ครับ
นะครับไม่เกี่ยวกับวันที่สิบสองสิงหาไม่เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องอกอาร์กับคุณนพดลพยายามที่จะใส่ไฟกับบรรดาคนที่เขามีความจงรักภักดีเนี่ย
บิดเบือน ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้นะครับต้องพูดตรงๆ
คือเขาพยายามบิดเบือน หาว่าคนเหล่านี้เนี่ยขัดขวางงานพิธีสำคัญ
อืม
คือแสดงให้ว่าทักษิณจะจงรักภักดีแต่คนเหล่านี้เนี่ยไม่มีความจงรักภักดีแล้วมาขัดขวางทักษิณยังไม่ใช่หรอกคือทักษิณจะคุยสบายสบายกับสาวกของเขาเอง
คือผมคิดว่าคนที่มีความคิดแบบนี้เนี่ยผมผมส่วนตัวนะฮะผมคิดว่ายิ่งเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะที่ผมพูดตามตรง
ฮะ แอบอ้างเหรอ
คือแอบอ้างคือสมมติผมเนี่ยไปกระทำอะไรที่มีข้อข้อขัดแย้งหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่กระทำไม่ได้เนี่ย
ครับ
ผมไม่มีวันที่จะเอาเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นข้ออ้าง
มาอ้างมาเป็นเกราะ
แต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยง่ายมากในการที่จะหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นเกราะกำบังนะครับวันหนึ่งขาหนึ่งก็ปล่อยให้ลูกน้องตัวเองนั้นไปพูดจาจาบจ้วง
ครับ
แต่ถึงเวลาเกิดปัญหากับตัวเองนั้นไปกล่าวโทษคนอื่นโดยเอาเรื่องอย่างนี้มาเป็นเกราะกำบัง
ครับ
ผมถือว่าคนแบบนี้จริงๆแล้วก็มีมีเจตนาในการจงใจที่จะที่จะหมิ่นด้วยซ้ำไปนะนี่ความเห็นส่วนตัวผมนะ
แล้วก็ คนเหล่านี้นะครับก็มักจะโจมตีคนอื่นว่าโหนสถาบันนะครับเอาสถาบันเนี่ยมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองแต่วันนี้เราเห็นชัดเลยว่าคนที่เอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยก็คือกลุ่มของคุณทักษิณนั่นเอง
อ่า
คือถ้าหากว่ามีพระบรมฉายาลักษณ์มีตราสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะหรือแม้มีธงสกสีฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ยเราอ้างได้โอเคอ้างได้ว่าเป็นงานเราพอเชื่อไอ้นี่นี่ไม่มีสักอย่างมีแต่เฟซบุ๊กมาพูดมาว่าหาว่าพวกนี้ขัดขวาง
จริงๆเราเรามี capture Facebook ของคุณโอ๊คอาร์คให้ดูนะครับว่าคุณโอ๊คอาร์คเนี่ยเขียนว่าอย่างไร
ครับมีอ่ะ
มีนะครับนี่ครับคุณโอ๊คอาร์คบอกว่าครั้งนี้การเดินทางไปสหรัฐอเมริกาของคุณพ่อผม
อ๋อนั่นอ่ะ
ก็เกิดเหตุการณ์แบบเดิมอีกโดยเมื่อวานนี้คุณพ่อผมมีโปรแกรมไปร่วมถวายพระพร พร้อมกับประสบนิกรชาวไทยใน แอล เอ เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินี แปดสิบ พรรษาที่ไทยแลนด์พลาซ่า แต่ก่อนไปได้ทราบข่าวว่าจะมีการจัดม็อบมาประท้วงคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าวันมหามงคลเช่นนี้ไม่ควรให้มีภาพเหตุการณ์ที่ไม่เป็นมงคลเกิดขึ้นจึงได้แจ้งยกเลิกการเดินทางไปร่วมงานดังกล่าว
โกหกทั้งพ่อทั้งลูกเลยเหรอเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าไอ้โกหกเนี่ย นะผมถามเลยคือก็มีมะเร็งเป็นกรรมพันธุ์นะเบาหวานเป็นกรรมพันธุ์โกหกเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์ด้วยเปล่าผมถาม
มะเร็งมะเร็งไม่คุณเมื่อกี้มะแรงอะไรเมื่อกี้ผมตกใจ
มะเร็งอะ มะเร็ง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 
ฮะ มะเร็งนะ
เออแล้วก็โรคกระเพาะโรคกระเพาะคุณว่าเป็นกรรมความพันธุ์ไหม ครับผมถามหน่อยเลยนะคุณ
ไม่เป็นไม่เป็น
เป็น
ทำไม
คือถ้าพ่อมันจนก็ลูกก็เป็นด้วย คือพ่อไม่มีข้าวจะกินเป็นโรคกระเพาะลูกก็ต้องจนด้วยใช่ไหมก็เป็นกรรมพันธุ์
คือเมื่อกี้เนี่ยเราก็แสดงเห็นคลิปวิดีโอชัดเจนว่า Thailand Plaza เนี่ยไม่ได้มีการจัดงานฉลองเฉลิมนะครับไม่มีการอวยพรอะไรเลยเพียงแต่ว่าจัดงานคุยสบายๆกับทักษิณ
ครับ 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 ฮะ
นะครับแต่ว่าเวลาเอามาโพสต์ใน Facebook เนี่ยก็บิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วก็ไปใส่ร้ายนะครับป้ายสีคนที่เข้ามาประท้วง
ครับ
โดยเขาใช้สิทธิ์และเสรีภาพ
ครับ
ประท้วงนักโทษนะครับไม่ได้ประท้วงคนธรรมดานะประท้วงนักโทษที่ไม่ควรอยู่ที่สหรัฐนะครับ
ครับ ฮะ นักโทษหนีคดี
ครับ
อันนี้เนี่ยเราไม่ได้บิดเบือนอะไรนะทั้งหมดเนี่ยคุณศรีโชคก็หลักฐานมายืนยันให้เห็นชัดว่าภาพที่คุณทักษิณปรากฏอยู่เนี่ยไม่มีเกี่ยวกับงานเฉลิมฉลองวันแม่เลยและคุณโอ๊คเนี่ยก็มา
อืม ไม่เกี่ยว
โพสต์ใน Facebook เนี่ยก็อ้างว่าพ่อเนี่ยจะไปทำพิธีวันมงคลแบบนี้
ซึ่งอย่างนี้เนี่ยเป็นการ เล่นเอาสถาบัน มาเป็นเครื่องมือโจมตีคนอื่นใช่หรือไม่ครับ
มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง ก็ใช่อยู่แล้วแต่ว่าที่ผมแปลกใจก็คือทำไมไอ้ข้อความใน Facebook มันฉลาดกว่าเจ้าของ Facebook ผมก็สงสัยตรงนั้นนะเออมันตายทำไมมันฉลาดกว่าเยอะเออ อ่ะก็
คือก็ก็เป็นการพูดว่าจับได้คาหนังคาเขานะแล้วผมแล้วผมคิดว่าคนที่กระทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ จับโกอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ฉลาดนะฮะคือรู้อยู่แล้วว่าเจตนารมณ์ของตัวเองคืออะไร
ครับ ครับ
เจตนารมณ์ของการจัดงานคืออะไรแต่พอเกิดปัญหาขึ้นกลับเอาเรื่องอย่างนี้มามาบังหน้ามา
ครับ ครับ
บิดเบือนเนี่ยผมคิดว่าน่าละอายนะครับแล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่
ครับ แต่
ไม่แสดงออกถึงความจงรักภักดีผมต้องเรียนตามตรง
ครับ แต่ว่าผมชมวันนี้ผมชมคนไทยในอเมริกาไปแล้วนะว่าเข้มแข็ง นะแล้วก็ทำแบบนี้คือให้เห็นว่าเขาไม่ต้องการนักโทษหนีคดีไปที่นั่น
ครับ
และผมก็อยากจะให้กลุ่มที่ต่อต้านคุณทักษิณในเมืองไทยก็ได้เห็นนะคือผมไม่คาดคิดว่าในอเมริกามันจะจะเข้มแข็งขนาดนี้เพราะว่าหลายประเทศที่ทักษิณจะไปอยู่เนี่ยย่ามใจมากว่าไปแล้วไม่มีใครต่อต้านนะคราวนี้กล่าวว่าไปสร้างภาพที่อเมริกาแล้วการไปอเมริกาของคุณทักษิณตรงนี้เนี่ยมันมีความหมายต่อเขามากไงถ้าเขาไปได้อย่างสะดวกสบายเนี่ยเขาก็จะโม้ว่าเนี่ยต้นแบบประชาธิปไตยต้อนรับก็อย่างดีเจอกลุ่มคนไทยที่นั่นเข้าอย่างเข้มแข็งเลย
แล้วก็จะมีกลุ่มคนเสื้อแดง
ครับ
แล้วก็สื่อแดงนี่ก็พยายามบิดเบือนว่ากลุ่มคนไทยที่ไปต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยถูกตำรวจจับดำเนินคดีประมาณเจ็ดถึงแปด
ฮะ เออ
คนนะครับ แต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีครับข้อเท็จจริงก็คือว่า
แล้วมีอ่ะ ไม่มีเลยใช่ไหม
กลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยเขาเดินไปลงเดินไปบนถนน
ครับ
แล้วตรงถนนเนี่ยเป็นโซนที่เขาห้ามลงไปเนื่องจากกลัวจะมีการปะทะทั้งสองฝ่าย
ฮะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปชั่วขณะ
ครับ อืม
พอหลังจากที่มีการเลิกการชุมนุมแล้วเนี่ยเขาก็ปล่อยตัวไป
ปล่อยตัวไปนะ
ไม่มีการดำเนินคดีอย่างที่กลุ่มเสื้อแดงบางคนเนี่ยพยายามบิดเบือนแล้วก็ให้ร้ายกับคนเหล่านี้ครับ
เอออันนี้ผมเห็นมาหลายหลายหลายทวิตเมืองทวิตหมาผมแต่ผมเห็นว่าไร้สาระไร้สาระไร้สาระภาษาอังกฤษก็อะไร nonsense ใช่ไหมเห็น
คุณเฉลิมบอก no self
จะเริ่ม no no self
no self ผมก็
no self ผมก็ว่าเอ๊ะมัน no self อะไรมัน nonsense ใช่ไหมเออเห็นไหมผมนี่ฉลาดกว่าเฉลิมเยอะเลยเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยคุณสิโชคบอกให้คุณรู้ผมงงอยู่ผมนั่งข้างคุณอภิสิทธิ์ no self no self อะไรวะ no self ท่านอภิสิทธิ์เป็นนักเรียนนอกแต่ไม่ใช่ที่คุณพูดถูกแล้ว nonsense เนี่ย nonsense นี่ถูกแล้วเห็นไหม
เออ เออ
ไม่ได้เข้าใกล้คุณสีโชคเขาไม่สนใจผมเลย นักเรียนนอก <laughs> อ้าวต่อต่อ
ครับก็ จากสหรัฐเนี่ยก็กลับมาเมืองไทย
ครับ
คุณจะเบรกเลยไหมถ้าคุณจะถ้าคุณจะ
เบรกแล้ว
ด้วยก่อน
เปลี่ยนเรื่องอ่ะเออ
ยังไม่จบทักษิณเลยเอาทักษิณให้จบแล้วก็จบไหม
คุณจะจบทักษิณยังไง
ยังอีกนิดไหม
ถ้าคุณจะเปลี่ยนเรื่องผมว่าเบรกเลย
ผมชีวิตนี้ยังไงก็ไม่จบกับคุณทักษิณครับ
เออรู้สึกว่าผูกพัน
ก็ผมว่าเบรกเลยถ้าคุณจะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องนี้นะ
เอาครับ
เอาเอาเบรกกับเบรกสักครู่เจอกันเบรกสองโอเคครับ
นะครับ ครับเบรกสักครู่กลับมาทีเดียวดีกว่าครับครับ